วัสดุอุปกรณ์การทำน้ำสลัด เครื่องปั่นไฟฟ้า โยเกิร์ต นมข้นหวาน น้ำตาลทรายแดง เกลือป่น ถ้วยตวง น้ำมันพืช น้ำส้มสายชู ถ้วยสแตนเลส และไข่ไก่ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเตรียมน้ำตาลทรายแดง ใส่ลงไปในเครื่องปั่น ใส่น้ำตาลทรายแดง 8 ช้อนโต๊ะ จากนั้นใส่นมข้นหวานลงไป 3 ช้อนโต๊ะ 1 2 3 ใส่ให้พอดีกับช้อนนะคะ แล้วเราก็เติมน้ำส้มสายชูลงไปอีก 5 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปอีก 2 ช้อนชา ระวังอย่าให้พูนมากนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ 1 ฟอง จากนั้นเราก็มาเตรียมโยเกิร์ต ใส่ลงไปเลยค่ะ 1 ถ้วย จะเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ หรือจะเป็นรสอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆชอบนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ 250 มิลลิลิตร ระวังอย่าใส่น้ำมันเยอะเกินไปนะคะ เพราะไม่งั้นจะทำให้น้ำสลัดของเราเนี่ยเลี่ยนได้ ใส่ทุกอย่างลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาเครื่องให้สนิท แล้วเราก็กดปั่นส่วนผสมให้เข้ากัน โอ้โห ดูเนื้อมันสิคะ เข้มข้นมากเลย เมื่อปั่นส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็นำน้ำสลัดของเราที่ได้นั้น เทลงภาชนะที่เตรียมไว้ ดูเนื้อสิคะ เข้มข้นมากเลย แล้วเราก็นำน้ำสลัดที่ได้นั้น ราดลงไปบนจานผัก หรือจานผลไม้ที่เราจัดไว้ น่ากินไหมล่ะคะ นี่พร้อมรับประทานแล้ว ง่ายไหมคะ อย่าลืมทำกันนะคะ